บิ๊กมันจัดให้เราจะมาเจาะลึกกันให้มากขึ้นอีก เพิ่ม detail เพิ่มเรื่องราว ให้เพื่อนๆได้อินกับเกมศึกหมีตายคู่นี้กันแบบสุดๆไปเลย บิ๊กมันวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกลีดส์ยูไนเต็ดปะทะเอฟเวอร์ตันสองทุ่ม คืนพรุ่งนี้ตีสองสายนอนดึกเตรียมตัวเลย บิ๊กมันมีเกมพรีเมียร์ลีกสุดเดือด พี่บอกเลยว่ามีความหมายมากกว่าแค่ สาม แต้ม มันคือเกมแห่งศักดิ์ศรี และเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญในช่วงต้นฤดูกาลของทั้งสองทีม ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดรังเหย้าเอลเลนโรดต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน มาซูมดูฝั่งเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดกันแบบเจาะลึกลีดส์ยูไนเต็ดคือทีมที่เล่นในบ้านได้ดุดัน และวิ่งสู้ฟัดไม่มีหมด เพื่อนๆต้องนึกภาพตามนะ สนามเอลเลนโรดเนี่ย บรรยากาศมันโคตรจะข่มขวัญทีมเยือน แฟนบอลจะตะโกนเชียร์กันตั้งแต่ต้นจนจบเกม ซึ่งมันเป็นพลังพิเศษที่ทำให้นักเตะลีดส์วิ่งได้เกินร้อย สไตล์ของพวกเขาคือการ pressing สูงแบบบ้าคลั่ง พวกเขาจะวิ่งไล่บี้คู่แข่งตั้งแต่แดนหน้า ไม่ปล่อยให้กองหลังได้มีเวลาคิด การได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่คลั่งไคล้ พวกเขาจะเปิดเกมบุกเข้าใส่เอฟเวอร์ตันแน่นอน แล้วหวังที่จะเก็บ สาม แต้มแรกในบ้านให้ได้เพื่อสร้างความมั่นใจในการหนีตกชั้น ข้ามฟากมาดูทีมเยือนเอฟเวอร์ตันแบบถึงเครื่อง ส่วนเอฟเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของชอนไดส์ พวกเขาคือทีมที่เน้นความเหนียวแน่นและวินัยในเกมรับเป็นพิเศษ สไตล์ของพวกเขาอาจจะไม่ได้สวยงาม แต่มันคือบอลโคตรเขี้ยวที่แพ้ยาก พวกเขารู้ดีว่าการมาเยือนเอลเลนโรดจะต้องเจอกับอะไร ดังนั้นพวกเขาจะมาเน้นเกมรับที่รัดกุมเป็นพิเศษ แพ็กเกมรับให้แน่นหนา แล้วรอหาจังหวะจากลูกตั้งเตะหรือการสวนกลับที่เป็นทีเด็ดของพวกเขา จุดที่น่าสนใจของเอฟเวอร์ตันคือความแข็งแกร่งทางกายภาพ พวกเขาเป็นทีมที่พร้อมจะเข้าปะทะและเล่นลูกกลางอากาศได้ดี ซึ่งนี่แหละคืออาวุธที่จะเอาไว้สู้กับบอลที่วิ่งไล่บี้ของลีดส์ บิ๊กมันสรุปให้ฟังแบบเคี้ยวแล้วป้อน มันคือบอลวิ่งสู้ฟัดปะทะบอลเหนียวแน่น ประเด็นน่าจับตา การดวลกันในแดนกลาง มิดฟิลด์ของลีดส์จะวิ่งไล่บี้จนมิดฟิลด์ของเอเวอร์ตันเล่นไม่ออกหรือไม่ หรือมิดฟิลด์ของเอเวอร์ตันจะอาศัยความเก๋าและความแข็งแกร่ง เอาชนะการปะทะและคุมเกมได้ ใครคุมแดนกลางได้ คุมเกมได้ ฟันธงโดยบิ๊กมัน คู่นี้สนุกแน่นอน ลีดส์จะเปิดเกมบุกเข้าใส่ ส่วนเอเวอร์ตันจะมาตั้งรับแล้วรอสวน ผมมองว่าเกมนี้จะออกมาสูสีคู่คี่มากๆ และมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอ แต่ถ้าจะมีผู้ชนะ ผมขอให้เครดิตกับเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดที่น่าจะมีความกระหายในชัยชนะมากกว่านิดๆในบ้านตัวเองครับ เสียงเชียร์จากแฟนบอลน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้พวกเขาเบียดคว้าชัยไปได้ในท้ายที่สุด บิ๊กมันขอทายสกอร์เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง หรือลีดส์ยูไนเต็ดเฉือนชนะ หนึ่งต่อศูนย์ เป็นไงล่ะเพื่อนๆ วิเคราะห์กันแบบยาวขึ้น เจาะลึกขึ้น แต่ยังเข้าใจง่ายเหมือนเดิมใช่ไหม อยากได้บทวิเคราะห์ที่ย่อยง่ายและโคตรสนุกแบบนี้อีก ไม่ต้องไปนั่งงงกับตารางสถิติที่ซับซ้อนอีกต่อไป เข้ามาที่เว็บของเราเท่านั้น พี่จะทำให้การดูบอลของคุณมันขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะผมบิ๊กมันขอย่อยข้อมูลเด็ดๆ ให้เพื่อนๆทุกวัน คืนพรุ่งนี้ตีสองมาลุ้นไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ
บิ๊กมันเว็บตรงแท้จากประเทศอังกฤษ มีหน้าเว็บที่เชื่อถือได้ มีใบเชิญรับรองจากประเทศอังกฤษ มีสมาชิกตอนนี้มากกว่า ห้าแสนท่าน หนึ่งเดียวในไทยที่ให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกค่ายทุกเกม สามารถสมัครสมาชิกหน้าเว็บไซต์ได้เลย